สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ ผมกลายเป็นพ่อบ้านซะงั้นนะ อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี ที่หกนะ ก็วันนี้เราจะมาลุยโรงรถกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะต้องเอารถรถยนต์ผมนะ ส่งอู่นะครับ เอาไปซ่อมนะ วันนี้ก็จะมาเคลียร์รถนะ เดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีครับพบกัน อี พี ถัดมานะ ก็วันนี้ดึกๆแล้วนะครับ พอดีมีธุระด่วนนะ พอดีก็ รถผมเสียนานแล้วแหละ ก็เลยวันนี้ คุยกับช่างเสร็จว่าพรุ่งนี้จะขยับเข้าอู่แหละ วันนี้ก็เลย ดึกๆ <laughs> เพิ่งคุยกับช่างเสร็จด้วย ก็เลยมาเคลียร์นะครับ ตอนนี้ก็ อืมเที่ยงคืนครึ่ง เดี๋ยวเรามาลุยกันครับ จาก อี พี ที่แล้วนะ ก็จะเป็นมุมด้านหลังกล้องนะครับ เป็นมุม ตู้เสื้อผ้านะ วันนี้จะมาทำตรงโรงรถกันนะครับ ก็วันนี้ที่จะเคลียร์อะไรก็คือ ผมจะต้องเคลียร์ในรถนะ ของใช้ทั้งหมดนะครับ ก็จะ เก็บให้หมดนะ ให้หมดออกมาเลย ให้รถโล่งหมดเลยนะครับ ให้เกลี้ยงของใช้ทั้งหมด เพราะว่าจะส่งซ่อมที่อู่แหละ พรุ่งนี้รถจะมาลาก เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเคลียร์ ด้านทางเข้าเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกัน อันนี้ก็เป็นตรงโรงรถนะครับ ก็เป็นข้างบ้านนะ แล้วก็ นี่ก็เป็นด้านขวาเป็นที่ผมปลูกผักนะ ต้นกล้านะครับ ผมนี่จะเป็นทางเข้า เราต้องเคลียร์ของทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทางกว้างๆซ้ายขวานะ บ้านผมมันหักศอกนิดนึงนะ จับทางเข้าพรุ่งนี้รถสไลด์จะเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นก็ จะต้องเคลียร์ด้านข้างออกทั้งหมดให้โล่งนะครับ วันนี้ก็จะเคลียร์ของให้มันโล่งนะ เพื่อรถจะได้เข้าออก จะได้เข็นรถออกสะดวกนะครับ ไป เราไปลุยกันเลยดีกว่า ก็เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ก็ ชั่วโมงหนึ่งได้อยู่นะ ก็เคลียร์รถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ เคลียร์รอบๆทางเข้าทางออกนะ เดี๋ยวจะพี อี พี หน้าผมจะไปทำตรงไหนต่อนะครับ ในมุมของบ้านนะ ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กันในวันนี้ไปแล้วนะครับ ฝันดีนะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะครับ